ในหัวข้อ สี่จุดเจ็ด นี้นะครับ เราจะศึกษาค่าเชิงอนุพันธ์ ซึ่งตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า differential นะครับ ก่อนอื่นอยากให้นักศึกษาดูกราฟตรงนี้ก่อนนะครับ กราฟ กราฟดูนะ ดูนะครับ ฟังก์ชัน f นะ ดูเส้นตรง L ตรงนี้สัมผัสฟังก์ชัน a ฟังก์ชัน y เท่ากับ fx ที่จุด x และ fx จุดนี้พิกัดหน้า x พิกัดหลัง fx ตรงนี้นะครับ ระยะ ระยะจากตรงนี้ถึงตรงนี้เท่ากับเดลต้า x ไหมครับ ระยะ y ล่างนะครับ กับ y บนตรงนี้นะครับ อันนี้ อันนี้ก็คือพิกัดแรกก็คือ x บวกเดลต้า x พิกัดหลังต้องอาศัยพิกัดที่อยู่บนกราฟก็คือ fx แต่ข้างบนนี่ข้างบนจุดตรงนี้ พิกัดแรก x บวกเดลต้า x พิกัดหลัง fx บวกเดลต้า x ฉะนั้นระยะห่างระหว่าง f ข้างบนกับข้างล่างนี้ เขียนแทนด้วยเดลต้า y หรือ fx บวกเดลต้า x ลบ fx ข้างล่างนี้เดลต้า x ซึ่ง define เท่ากับ dx เดี๋ยวหน่อยครูจะชี้ให้ดูว่านะชี้ให้เห็นตอนนี้ครูยกบังเอิญมันอยู่คนละแผ่นก็เลยทำให้ดูยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับ ตรงเมื่อกี้เดลต้า x สาดูนะ ถ้าเดลต้า x เล็กลงมาเมื่อกี้เห็นไหมครับ x บวกเดลต้า x เนี่ยถ้าเดลต้า x เล็กลงมา การเปลี่ยนแปลงของ f จาก x ไปยัง x บวกเดลต้า x ก็จะก็คือตรงนี้นั่นก็คือ fx บวกเดลต้า x ลบ fx ซึ่งประมาณค่าด้วยถ้าเดลต้า x ลงมาแล้ว เดี๋ยวครูให้ดูกราฟอีกนิดหนึ่ง เพิ่มอีกนิดหนึ่งกราฟตรงนี้ นี่ตอนนี้เดลต้า y ก็คือ fx บวกเดลต้า x นี่ยาวยาวกว่าตรงนี้ dy ก็คือ f prime นี่ diff f prime f prime x delta x แต่ถ้าเดลต้า x เล็กลงมาปุ๊บค่าสองค่านี้จะเข้าใกล้กัน นั่นก็คือค่าของ fx บวกเดลต้า x ลบ fx จะเข้าใกล้ f prime x dx ผลต่างถ้าเราเอาถ้าเราเอาจำนวนทั้งสองนี้มาลบกันเห็นไหมครับย้ายไปหมายถึงเอาจำนวน fx บวกเดลต้า x ลบ fx กับ f prime x delta x มาลบกัน แล้วเราเอาเดลต้า x ไปหาร จากนั้น take limit เมื่อเดลต้า x เข้าใกล้ศูนย์ดูนะ take limit เมื่อเดลต้า x เข้าใกล้ศูนย์ ตรงนี้ครับลิมิต fx บวกเดลต้า x ลบ fx ส่วนเดลต้า x โทษลบด้วย f prime x ส่วนเดลต้า x เมื่อเดลต้า x เข้าใกล้ศูนย์แยกส่วนใครส่วนมันเห็นไหมครับแยกออกมาเป็นลิมิต fx บวกเดลต้า x นะ ลบตรงนี้ตกนะครับตรงนี้ตรงนี้เฉพาะตรงนี้ต้องมีคำว่าลบ ตรงนี้ตกนิดหนึ่ง นั่นก็คือเขียนใหม่ลิมิต fx บวกเดลต้า x ลบ fx ส่วนเดลต้า x ตรงนี้นะครับเดลต้า x เข้าใกล้ศูนย์นี่ นะครับตกลบ fx ตรงนี้จะเท่ากับนิยามอนุพันธ์จำได้ครับเท่ากับ f prime x แล้วขวามือขวามือแยกแยกส่วนใครส่วนมัน take limit เข้ามาเป็นลบลิมิต f prime x เดลต้า x ส่วนเดลต้า x เมื่อเดลต้า x เข้าใกล้ศูนย์แต่ไม่ใช่ take limit เดลต้า x เข้าใกล้ศูนย์นะทอนกันก่อนนะครับ พอทอนไปปุ๊บไอตัวแปรไม่มีแล้วก็เลยลิมิตค่าคงตัวก็เท่ากับค่าคงตัวซ้ายมือที่เขียนนี้ก็คือ f prime x ขวามือก็ f prime x ลบกันก็เท่ากับศูนย์ก็ให้เห็นว่าค่าทั้งสองมีค่าใกล้เคียงกันนะครับจากแนวคิดนี้เขาจึงนิยามเป็นบทนิยามดังนี้นะครับ บทนิยาม สี่จุดเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับกำหนดให้ฟังก์ชัน f map จากช่วงเปิด A เปิด B ไปยังเซตของจำนวนจริงเป็นฟังก์ชันที่หาอนุพันธ์ได้ ทุกๆจุดบนช่วงนี้ช่วงเปิด A เปิด B ส่วนเพิ่มของ ส่วนเพิ่มของ f จาก x ไปยัง delta x เขียนเราจะเขียนแทนด้วย delta f กล่าวคือ delta f เท่ากับ fx บวก delta x ลบ fx และเรียกผลคูณผลคูณ f prime x delta x ว่าค่าเชิงอนุพันธ์ เขียนแทนด้วย df หรือ dy ในนี้นะครับอาจจะเขียนแทนด้วยถ้า y เท่ากับ fx เราก็อาจจะเขียนแทนด้วย d dy ก็ได้ df ก็ได้ นั่นคือ dy เท่ากับ f prime x delta x และเมื่อกี้เราแสดงแล้วไงว่าไอ้ส่วนนี้ส่วน delta f ก็คือ fx บวก delta x ลบ fx มีค่าใกล้เคียงกับ f prime x delta x ฉะนั้น ถ้า delta x เมื่อกี้เรา take limit ไงลิมิต delta x เล็กเพียงพอไงเมื่อ delta x เข้าใกล้ศูนย์เพราะฉะนั้นถ้า delta x เล็กเพียงพอแล้วสองค่านี้จะประมาณเท่ากันนี่แหละตัวที่เราจะใช้ในการประยุกต์การหา delta f โดยอาศัย df นะครับเดี๋ยวหน่อยจะมีตัวอย่าง ผ่านนะ มาดูหมายเหตุก่อนจะดูตัวอย่าง หมายเหตุหมายเหตุที่หนึ่ง เมื่อกี้เราเขียนเป็นฟังก์ชัน f แต่ในนี้ปกติถ้าเราจะให้ y เท่ากับ fx แล้วเราจะเขียน delta y แทนด้วยตัวนี้เห็นไหมครับ ซึ่งเมื่อกี้เขียน delta f ก็อันเดียวกันถ้าให้ y เท่ากับ fx ก็คือ delta y เท่ากับ fx บวก delta x ลบ fx นะครับ สองบางเล่มนะตำราบางเล่มเขียน dx แทน delta x ฉะนั้น dy เท่ากับ f prime x d delta x นะ f prime x ก็คือ dy by dx delta x ก็คือ dx แต่อันนี้เขียนให้ดูแต่ตัวที่เราจะใช้ประมาณจริงๆก็คือตรงนี้ตรงนี้ผลตามมาก็คือ delta y เป็นตัวมีตัวประมาณค่าโดย dy เพราะฉะนั้นเวลาเราต้องการหาค่าจริงๆก็คือ delta y แต่เรากลับใช้ dy เป็นตัวประมาณค่าเขาซึ่งหาง่ายกว่า dy ก็มาจาก f prime x dx หรือ dy by dx dx นี่เองเห็นไหมครับใช้ตัวข้างบนมาแทนมาประมาณค่า delta y และสมการนี้ก็ใช้บ่อยนะครับ ใช้ในการประยุกต์เดี๋ยวหน่อยจะมีตัวอย่างในการประยุกต์นะครับนั่นก็คือ เมื่อกี้ไงเมื่อกี้ f x บวก delta x ลบ fx ประมาณ f prime x delta x แต่ในนี้ย้ายมาก็กลายเป็น fx บวก delta x ประมาณด้วยค่าของ fx บวก f prime x delta x ก็คือ dx นั่นเอง เอาล่ะ จากนี้เรามาดูตัวอย่างแรกเลยนะครับ นะจะทำให้ดูสามตัวอย่างนะครับ สำหรับหัวข้อนี้